สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีรายการพิเศษค่ะ ปกติแล้วเราจะไม่ทานข้าวเย็นนะคะ เราจะทานแต่พวกผลไม้อะไรพวกนี้เนาะ แต่วันนี้มันพิเศษจริงๆเราอดไม่ได้ นะคะ เราอยากลองชิมน้ำพริกของสองคุณแม่นี้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นะคะ นี่ค่ะไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผักที่เก็บจากสวนของเราเองนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากชิมมะระก่อนแล้วกันนะคะมะระขี้นกก่อน เห็นคุณแม่เจนะคะ คุณแม่เจหนึ่งในสองคุณแม่นี้ค่ะ เล่าให้ฟังว่าวันนี้ยอดสั่งออเดอร์เข้ามาเป็นร้อยกระปุกเลยนะคะ ก็ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ คำแรกแล้วคำแรกคำแรก อืม สุดยอดจริงๆค่ะ อ่าไม่เผ็ดเกินไปนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็ กลิ่น กลิ่นน้ำพริกเผาอะมันผสมกับไข่เค็มอะ มันเป็นอะไรที่แบบเฉพาะตัวมากๆ ต้องชิมต่อ นะคะ หยุดไม่ได้ นี่ค่ะมะระ มะระนี่ก็เป็นผักที่ปลูกข้างรั้วนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ให้มันขึ้นตามรั้วมันก็ ทีนี้วิธีการเก็บนะคะ อย่าให้มันแก่เกินไปนะคะ ถ้าแก่เกินไปมันจะคมมากนะคะ แล้วก็ มันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในแล้วมันก็จะ เคี้ยวยากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆ คำที่สองมาแล้วค่ะ อือหือ อือหือ ว่า อร่อยมากอ่ะ ติดใจเลยแม่เจ วันหลังต้องสั่งอีกแล้วเนี่ย ลองได้นะคะ ถ้าไม่มีผักมาขอบ้านเราเลย <laughs> เดี๋ยวมะเขือให้ มะเขือเยอะค่ะ อืม ฟังฟังฟัง นะคะเก็บไว้กินคนเดียวไม่ได้ ต้องเอาไปแบ่งเพื่อนกิน